นายชุกรีซาเลมนะครับตอนนี้ก็เป็นเลขามัสยิดอัลอิสติกอมะห์ถวายกถาอัลอาดีนนะครับกับในหลวงรัชกาลที่10แล้วจะขอให้ในหลวงในพระราชทานเสื้อยศ อย่างที่เคยทำมาในร้อยกว่าปีที่แล้วรัชกาลที่6นะครับท่านก็ ตอบรับนะครับ อย่างที่นะครับก็หลังจากนั้นมาก็ได้มีการดำเนินการกันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ยังไม่มีพิธีบริการอีกเลยนะครับพระราชพิธีจริงสมัยการปัจจุบันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น นะนี่เป็นภาพสำคัญนะครับในสมัยกาลที่10นะครับพระราชกรณียกิจ ทีนี้อันหนึ่งที่ผมเมื่อกี้พูดเมื่อกี้นี้คือพระราชพิธีที่เกิดในรัชกาลที่6นะครับคือการคณะมุสลิมไทยตอนนั้นสยามตอนนั้นนะครับเข้าเฝ้าเพื่อที่จะถวายคาถาอัลลาดินแล้วก็ขอพระบรมราชานุญาตที่จะ ให้ในหลวงรัชกาลที่6นะครับพระราชทานเสื้อยูบะนะครับเสื้อคลุมนะครับต่อคณะมุสลิมไทยผู้นำคณะมุสลิมไทยในตอนนั้นนะครับอันนี้เป็นเอกสารที่ผมค้นพบเจอแล้วก็เซอร์ไพรส์มากนะครับอันนี้คือตรา นะครับ มุรออิดีนแปลว่าองค์ศาสนุปถัมภกนะบปลคือวชิราวุธปรเมนนะครับคือหมายถึงรัชกาลที่6นะนี่คือตราปักจริงนะไม่มีภาษาอาหรับนะครับเพราะว่าน่าจะปักไม่ได้ภาษาอาหรับ มันใช้รายละเอียดเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นตัสแบะด้วยตัสแบะเนี่ยมีทั้งหมด53 เม็ดนะท่านจุฬารัฐมนตรีอรุณบุญชมเนี่ยเคยถามผมนะท่านเคยคุยให้ท่านดูนะท่านก็ถามว่าทำไมตัสแบะต้อง53 เม็ด ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปีที่รัชกาลเก้ารัชกาลที่6ครองราชย์2553 2453 ครับผม นี่มีรายชื่อบุคคลชุดแรกนะครับที่จะเสนอเข้ารับพระราชทานเสื้อยูบะนะครับก็บุคคลที่รับพระราชทานชั้นที่1ก็มี ฮะยีอับดุลลอฮ์บางกอกน้อยนะครับนะฮะก็คือมัสยิดหลวงอัสซอริซุนนะห์นะครับอีกท่านคือฮะยีมุสตอฟาบ้านเขมรนครเขื่อนขันธ์บ้านเขมรนี่คือชุมชนบ้านปากลัดนะครับแต่ว่าติดอยู่กับเขมรนะครับคือคลองลัดหลวงนะครับก็ อันนี้คือจุฬาก็คือย่อของจุฬาแช่ม นะครับท่านก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่จะรับพระราชทานเสื้อยศชั้นที่1นะถือว่าเป็นเจ้าคณะใหญ่ถ้าเทียบอย่างพุทธนะก็คือเป็นเหมือนเจ้าคณะใหญ่ นะครับของทางฝ่ายอิสลามนี่ภาพพระราชพิธีนะครับที่รัชกาลเก้ารัชกาลที่6นี่คณะมุสลิมสยามนะครับที่เข้าเฝ้านะครับที่คณะมุสลิมเข้าเฝ้าอันนี้คือเสื้อยูบะ นะครับเสื้อยูบะและผ้าสุจาดาคือผ้าไซยดะ นะครับอันนี้นะคำหลวงนะครับอันนี้ก็พูดถึงรายละเอียดนะครับที่ตอนพระราชทานจริงนี้นะครับพระราชทานทั้งหมด69 คนอันนี้ที่อันที่แรกที่ผมให้ดูนี่คือตอนที่เสนอร่างชื่อไป47 คน นะครับแต่ว่าท่านมุสตาฟาเนี่ยนะครับท่านยอดจุฬาแช่มเนี่ยท่านก็พอดีปีนั้น ท่านไปที่ มักกะนะครับ ท่านพระยา พระกาลยานะครับท่านก็ มี คำประกอบบรรทูลไปว่า เวลานี้ได้ กราบถวาย บังคมลาไปนมัสการพระอุโบสถกะไบติลละ เมืองเมกะ ได้มอบให้ข้าพุทธเจ้ารับพระราชทานแทนก็คือยอดจุฬาแช่มเนี่ยไม่อยู่นายพระกาลยาซึ่งคนตั้งเรื่องเนี่ยนะครับเป็นคนรับพระราชทานแทน ครับส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของจุฬามนตรีนะครับ อันนี้คือเพิ่ง edit ใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับมีคือท่านจุฬาท่านอยู่ปัจจุบันด้วยนะครับคือท่านจุฬาอรุณอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ นะครับก่อนหน้านี้เราก็ค้นมาเท่าที่มีหลักฐานนะครับ ท่านเชคอามัดนะครับ ท่านเชนนะแล้วก็สมัยกรุงธนบุรีนะครับสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ตั้งแต่ท่านก้อนแก้วลงมานะครับจนกระทั่งถึงยุคมีรูป ครับคือท่านสัน นะท่านศิลป์สันเกษมสอนนะท่านแช่มท่านต่วนนะครับท่านประเสริฐ นะแล้วก็ ท่านจุฬาสว่างนะครับท่านอาซีสนะครับที่เพิ่งเสียไปปีที่แล้วแล้วก็ท่านปัจจุบัน อย่างนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่สำคัญนะฮะหลายอย่างที่ผมลงข้อมูลไว้เนี่ยครับเป็นที่เซอร์ไพรส์นะคนอย่างท่านสุรินทร์ที่ติดตามเพจผม